เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ อีแม่อีพ่อดาวมอเตอร์ไซค์ให้ใส่ ขับไปโรงเรียน เรียนตั้งใจบอกเคยเลวไหลทะเลทลายออกเส้นทาง แต่มามือนี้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 มีบุญมีงานอยู่บ้านข้างหน้าขวางทาง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาแค่นี้เต
ซ้อมกันอยู่ข้างล่าง
อ่ะ
บอกว่า
ให้
มึงห้ามกู
อ่ะ
มึงเต้นแล้ว
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
หิวอ่ะ
อ๋อ
หิวอะไรอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้อีอะไร
คือความเป็นจริงอ่ะสอบเสร็จอ่ะต้องหาอะไรกิน
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ อืมเกือบแล้ว
ทำไมสายแนนมาช้าจังอ่ะ
ไม่รู้
ลองลองเรียกลองเรียกหน่อย
พี่ไซนาง ไซนาง ไซนาง
อ๋อย
จะเฝ้าจะเฝ้าโคตรลูกก้อนจะเฝ้า
ค่ะค่ะ
อย่าพึ่งสิ เธอดูนี่สิน่ารักไหมล่ะ
ไอ้ผู้กำกับครับ
อ่าอ่า
ผมขอเดินเข้าใหม่ได้ไหม
โอ้ย
ทำไม
เอามือนั่นถือไหม เออ มือนี่นี่อายางมา
โอ้ยยากยาก
เธอเธอดูรูปเราสิรูปเรา
สายแนนเราอยู่ทางนี้เธอเห็นเราไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูพูดก่อนน้อง
เออ ต้องได้เดินมาใหม่อีกไหม
โอเค
เอาใหม่
มาช้าน้อง
โอเค
ไม่มาสักที
action
ช้ามาก
เธอเธอดูรูปเราสิ
ว่าไงคะคุณดีค่ะ
รูปเราสวยไหม
เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาวะ
สวยสิ
ทำไมไม่มา
วันนี้ไปกินข้าวกันดีกว่าสอบเสร็จนะ
ไปกินข้าวที่ไหน
ว่าจะชวนว่าจะชวนคนดีไปกินบะหมี่
ได้ยินเสียงไหม
คนดีมาก
รู้ไหมว่าบะหมี่อะไรที่อร่อยที่สุดในโลก
บะหมี่อะไรอ่ะ
อะไรที่สุดในโลกอะไรที่สุดในโลก
บะหมี่อะไรหรอ
บะหมี่อิหยังมาพังทลายความ
ไม่เป็นไร
สดิ้งค่ะ
ขอโทษครับ
พ่อพ่อพ่อ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพลงนี้เราก็เขินได้
เอ้า
เขินหรอ
มาแล้วเหรอ
รอตั้งนานแล้ว
เหรอ
ใช่ถ้าโดนแล้ว
ทำไมสอบเสร็จเร็วจังอ่ะ
สอบเสร็จแล้วสิสมองมีแค่นี้
แม่ส่งอะไรเรียนอ่ะ
อืม
เสียใจมากที่แม่ส่งควายมาเรียน
อยากมีรถจักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยจักร้อยร้อยคน ขี่รถบนชนกันตาลอย อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยจักร้อยร้อยคน อะไรของกูวะ
เฮ้ย เอ็งอารมณ์ดีจังเลยวะเห็นสาวๆหรือเปล่าวะ
เฮ้
เฮ้
เขาเป็นผู้ใดมายืนอยู่นี่
คอยเป็นลูกพี่เจ้าเป็นลูกน้อง
มึงเป็นลูกน้องกูเป็นลูกพี่
กูเป็นลูกพี่มึงเป็นลูกน้อง
มึงเป็นลูกน้องกูเป็นลูกพี่
โอ้จังสันขอโทษอีหลีจังสันขอโทษอีหลี
เฮ้ มึงหูบ่ว่าเขาเล่นเรื่องหยัง
บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้คือกันจักเล่นเรื่องหยังบ่ฮู้คือกันจักเล่นเรื่องหยังจังสันเบิ่งหุ่นละฮุบ
เฮ้ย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 เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้มึงดูเลยนะ
ดูหุ่นละฮุบ
ไหนดูอยู่ไหนคุณรู้อยู่ไหน
โอ้ฮุบล่องหนไง
เอาสามสองหนึ่งไป เฮ้
มันเป็นผู้เอา
หรือ เฮ้
เอ
หรือว่ากูเป็นพระเอกบ่วะ
เฮาเป็นโตโกงบ่แม่นพระเอกเฮาเป็นโตโกงบ่แม่นพระเอกหน้าตาเฮาบ่แต่ถึงหน้าตาเฮาบ่ทันถึง
เฮ้ บักนี้เป็นไพ่มาอยู่กับผู้หญิง
ไอ้นี่มันเสื้อผู้หญิงแต่ก่อนไอ้นี่มันเสื้อผู้หญิงแต่ก่อน โอ้
จังสันมึงฮูลาฮุก
เบิ่งหุ่นละฮุบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสือผู้หญิงนี่หว่าตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอถามมึงก่อน มึงเหนื่อยไหม
เฮ้ยเอางี้ไหมร้องกลับไปกลับมา
แบบไหน
เขาร้องกลับร้องต่อเข้าไปให้เขาร้องต่อกลับมา
อ่ะขยับมาขยับมา
เอาขยับมันพุ่มกลับบอก
ฮะ ครับผม
เฮ้ อันนั้นผู้ใดมางามแต่นอ อันนั้นผู้ใดมางามแต่นอขอเจียบได้บ่อีลาคำแพ้
เออ
เฮ
จังสัน
อันนั้นผู้สาวบ้านนา เปิดตัวใหญ่มาเห็นแต่น้อยๆตอนนี้เป็นสาวผู้งามเอาหาย
เฮ้ มึงเบิ่งคิ้วเปลี่ยนปันราชสี
โอ้
มึงเบิ่งดังเปียงกูว่าแม่นเอียวมึงเบิ่งข้างเบิ่งกูว่ายีลา
รวมรวมแล้วสวยมากไหมรวมรวมแล้วสวยใช่ไหม
ไม่สวยมันเหมือนลิงกัง เอาลองสวนสวนเฮเฮขึ้นเฮขึ้น
เฮ้เอารถดี เออ
เฮ้ย
เออ
เอาละ
จังสันเบิ่งฮูลาฮุบ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงหมัก
เอ็งมากับสาวเหรอวะ
มึงชอบใครวะ กูชอบ
ชอบคนนี้คนนี้คนไม่ไม่ไม่คนนี้
ชอบคนนี้เหรอ
ใช่
แต่กูชอบคนนู้นว่ะ
โอ้
เฮ้ย เอ็งชอบของแปลกเหรอไอ้น้อง
เฮ้ยคนนี้คนนี้ก็หน้าตาดีอยู่นะไม่แปลกนะ
เหรอ มึงอะของแปลก ว่าเป็นเขา เออ
ฮะ เฮ้ยมึงเอาคนอื่นเถอะวะ
เออ
กูเอาคนนี้ได้ไหม
ดูบทดูหา
เฮ้ย
เฮ้ยเอางี้
เฮ้ยเอ็งมากับสาวเลยไหมใช่ไหม
มึงพูดอย่างนี้กับมันมัน มึงดูมันชุดมันสิ
โอ้มันชุดนานาชาติใช่ไหม
ชุดมันต้องพูดภาษาต่างชาติได้เลยแน่นอน
ได้
เอางี้เข้าล็อกเราแล้ว
เอาละกู
มึงถามมันดิว่ามันเป็นใครภาษาอังกฤษ
Who are you? It's one one one.
Again, again, again.
Again คือเอาใหม่
Again, okay.
พูดใหม่
Who are you? I'm fine, thank you. And you? I'm sit down. Hey.
Good. Good afternoon. I'm fine, thank you. And you?
Yeah. Okay.
มึงลองถามมาสิว่า ถ้าเราจะจีบสามคนนั้นได้ไหมแบบภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ยบ้าที่กูตายจ้า
มันนานาชาติว่ะ
มึงพากูมาภาษายังกูไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่ให้จีบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกล็อกท่านเบิด
เอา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 ให้หมดก่อนนะ
เฮ้ย แต่ละครั้งหนึ่งคืออะไรวะข้างหลังสี่มาอย่าง
ร้าน
ซื้อร้านซื้อร้าน
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
เฮ้ย
แล้วสี่มาอย่างเฮ้ยมึงลองถามมาสิ
นุกไปยังไม่ได้ออกเลยเล่นดีๆเล่นกับท่านรัดน้อย
เขาตัดมุกเราวะเฮ้ยลองพูดดิว่า
มุกเดียวพอเลย
ถ้ามันไม่ให้เราจีบเรามีเรื่องกันแน่ภาษาสเปน
เอปรสกาดบตกะเรยตะกปตเรสิกะระกะบตกะ
กูเมื่อย
เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงพูดให้มันเด็ดขาดเลยถ้ามันให้เราจีบมีเรื่องกันภาษาอินเดีย
มินนี่เดิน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  อินเดียพูดไงวะ
มึงก็ให้โจทย์มันยากโพด
อ่ะ
จังสันเบิงฮูลาฮุก เฮ้ย
เฮ้
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วเฮ้ยมันพูดกับเราไม่รู้เรื่องว่ะต่อยแม่งเลย ต่อยดูบทดิต่อยดิ
เฮ้ยต่อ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 ยแบบ slow slow
อ๋อ
slow slow หน่อย
ต่อยเลยลูกพี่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 
พวกเอง จะมาต่อย
จังสันเบิงฮูลาฮุก
โอ้ย
เศร้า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 มากเศร้ามาก ไม่ได้สิ่งอะไรไม่ได้อะ
อะไรวะไม่อยากกินนะกิน เค เอฟ ซี
มีคนมามีคนมา
ทำไม
มันสิหัวอะไรก่อนก่อนอะไรก่อนไม่สิก็ว่า
ก็จะกินวันนี้ไม่ได้จะกินพรุ่งนี้
เฮ้ย
ซอยกูเนี่ยกูปวดเอว
มันต่อยกันป่ะ
ไอ้วะลูกพี่มีคนมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พวกมึงต่อยเพื่อนได้ยังไง
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
ไกลไกล
เฮ้บอกไปทางคุณทำ
พอแล้ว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 มันยาว
พวกมึงต่อยเพื่อนได้ยังไงเนี่ยฮะ
เออ
ไอ้จะบ้าจริงๆว้าเฮ้
เฮ้ยวันก่อนวันก่อนอะไรเนาะ
มันมาพี่มันบังกล้อง
นี่พวกเองต่อยเพื่อนได้ไงวะ
ทำไมพวกเองอันธพาลขนาดนี้
มึงพูดคอมเมนต์ใส่มันสิคอมเมนต์ใส่มันเลย
สมกับที่มึงเคยเป็นแฟนเอ้ย
มึงพูดคอมเมนต์ใส่มันสิ
มินพระตรหมดนั่นแต่ก็ไม่ได้เตรียมมิน
ไปไปคุยกับมัน
สมกับที่มึงเคยเป็นเพื่อนไอ้วาน
เฮ้ยไอ้วานแห่งบ้านบกศรีสะเกษ
ไอ้ออฟ
ข้าจำเองได้วันนั้นเองทิ้งข้าไปกับคนนี้
เก็บปืนไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ลั่นมากเลย
เฮ้ยมีปืนเสียงปืนทำไมก่อนที่เราจะฆ่ามันมาโดนเพลงกันก่อนไหมเมื่อกี้กล้าเปล่า
อะไรนะ
โดนเพลงกันอ่ะ
ทางงานมาทางงานมาโหหลาโฮมโหลาโฮม
เดี๋ยวเฮ้สองบอกบักนี้มันเป็นผู้ใด
มันเป็นตัวเอกของเรื่องราวมันเป็นตัวเอกของเรื่องราวพวกเขาสู่เขาบ่ได้เบิ่งสกิปเบิ่งสกิปกันได้พวกเขาสู่เขาบ่ได้
พวกซุ่มซูนี่
เฮ้
พอเถอะ
จกปืนออกมายิงมันใส่แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงจะมาตีเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะพวกมึงใส่ชุดนักเรียนอยู่มันไม่เหมาะสม
ไม่เป็นไรกูถอดเสื้อออกก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพี่ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้น
พวกมึงต้องต่อยกันแบบสโลว์
มา
ใช่แล้วโดนโซเซไปหา
สู้กันไอ้เพื่อนทรยศ
มา
มึงไงทรยศ
พวกมึงจะต่อยกันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
มึงมา
ใจ
มาจูบกูเลย
ใจเย็น
กูช่วยมึงเองเบส
ใจเย็นๆอย่าใส่อารมณ์ใส่อาวุธโลด
อาวุธอยู่ใส่
จังสันบึงหุ่นละฮุบ
พวกมึงโดน
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยลองลองลองก่อนมุกยังไม่จัดเลยเอาเอาไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่
เฮจะเอามึงนั้นไปลอยทะเลไอ้พวกไอ้เตะไอ้พวกไอ้ออกไอ้พวกไอ้เตะไอ้พวกไอ้ออก
จะต่อยมึงให้ขาเปเลยจะต่อยมึงให้ขาเปเลย
เ
กูไม่ได้พูดหรอก
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มา ต่อยกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
พวกมึงมาต่อยกันแบบนี้ไม่ได้มึงต้องก้าวตัวพวกกูไปก่อนมึงจะมาลุกเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้
ให้มัน เดินติดคุกดวลกับมันตัวต่อตัวก่อน เวลาเวลา
ใช่เวลาเดี๋ยวจะไปจะไปเรียนแล้วเนี่ย
เออ
ตีกันให้มันเสร็จซะไป
พวกมึงใส่ชุดนักเรียนมึงจะตีกันแบบนี้ได้ มึงจะมาลุกเพื่อนไม่ได้แล้ว
ไอ้ลูกพี่
โซโล่โซโล่โซโล่
ต่อไปอะไรวะ
ไอ้หูดังปึงมึงตายซะเถอะ
ลูกพี่ยิงยิงยิง
เฮ้ย เข้ามาดิ
มึงจะใช้อาวุธได้ไงวะ
ยิงมัน
มึงดูปืนกูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุ่มนี่ตายเหรอ โอ้
เดี๋ยว
ย
มันนอนตาย
มันเก่งเกินไปเรายิงไม่ตาย
มันเก่งเกินไปเรายิงไม่ตายมันเก่งเกินไปมันยิงไม่ตาย โอ้ยสามสัวเพื่อนี้อย่านอนลงคอ สุ่มสู่หูบอว่ากูเห็นยังสุ่มสู่หูบอว่ากูเห็นยัง มันดำปีปีอยู่ จับสันเบิ่งหูละหู เฮ้ย
จังสันเบิ่งหุ่นละ
พอแล้ว ดู
อะไร เฮ้ย อะไร มึงยิงมันได้ปะ
มันยิงไม่ตายแล้ว
ไอ้นี่มันมีเส้นขวาง
มาไอ้ลำ
เอ้าเอ้า
ไอ้นี่มันเล่นของ
เฮ้ย อย่าไปตีกัน
ว่าอ่านบทก่อน
ไอ้นี่มันเล่นของไงไม่รู้ว่ะ
เออไอ้ ไอ้วัน ไอ้เพื่อนหักรักหักเหลี่ยมโหด